สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องปังกกพี่น้องปังปาย
เอา สโลแกนใคร
ฮะ
สโลแกนใครพี่น้องปองโป๊กพี่น้องปองไป
สโลแกน
อ่ะถือโทรศัพท์คุยกับ
แม่พรเพลิน
เอฟ ซี รอพี่เก๋เลยนะ
สวัสดีค่ะบังกล้องนะคะ
เดี๋ยวพี่เก๋ขยับรถก่อน
เดี๋ยวพี่เก๋นะคะจะขยับรถนะคะ
ขยับออกไปก่อน
พี่เก๋เราเจอป่าพี่น้องวันนี้นะคะวันนี้เราเรานะคะก็จะมา มามามา มาร้องเพลงนะคะพี่เก๋ก็มาด้วยนะ แต่แต่ว่าทางนี้นะคะเรามากับน้อง ใช่ไหมก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูพี่เก๋นะคะมาดูกันเยอะๆนะ ตอนนี้พี่เก๋กำลังขยับรถนะคะ ก็รอก่อน ใช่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 ค่ะต้องรอก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ แล้วก็จะรอพี่เก๋เนาะตอนนี้พี่เก๋นะคะ ก็ขยับรถไม่เสร็จ พี่เก๋ ถอยไปอีกนิดนึง บังกล้อง พี่เก๋ วันนี้นะคะพี่เก๋ลงมาแล้ว
วันนี้นะคะ ทุกคนเรามาหาน้องนีน่าแล้วนะคะ ตามที่
แล้วก็มาหาน้องอันนี้ด้วย
น้องอะไร
น้องเพลง
น้องเพลงนะคะ
ใช่ลูกลูกของแม่ดารา
ตอนนี้ รอรอรอ
ใช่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 
พี่น้องนั่งเห็นเหรอนั่งเรียนไซเลยไหมพี่น้อง นีน่าคิดถึงพี่เก๋ไหม
คิดถึง
วันนั้นพี่เก๋ว่าจะไปหานีน่า
เฮ้ยซื้ออะไรมา <laughs> ซื้อแป้งมา ไหน
นี่ค่ะ ตามที่ทุกคนเรียกร้องนะคะ บอกว่า เอฟ ซี บอกว่าให้พี่เก๋มาหานีน่าหน่อยนีน่ามีอะไรจะโชว์พี่เก๋เยอะแยะเหรอ หลายนะพี่น้องหลายอย่างนะคะ เดี๋ยว
เรามีอาหารที่จะต้องเอานะคะก็คือพิซซ่า
อาหารคือ ใครสั่ง
กินเบียร์บอ มันกินตลอด
เดี๋ยว
มาเตอุดรบ่
แมน อันนี้น้องยังก่อนน้อง
สวัสดีครับ
ว่าฉันว่าเรื่อง
น้องเขากำครับผม
ฉันว่าเรื่อง ฉันว่าเรื่องอ่ะ
สาบานว่าบ่เรื่องเด้อ
เอาตำหุงว่าตำเนาะ
บ่ได้เอามาครับบ่ได้เอามา
คือว่าธุรกิจไปได้สวยแท้คือจะกลับมาล่ำ
สาธุ เอา คนเฮาเนาะมันอยู่ในสายเลือดเด้
เอา อันหมอเล่านี่เป็นงานอดิเรกเอิญเป็นงานเสริมมันว่าอันตำหุงเป็นงานอดิเรก
อ่ะหมอลำไปแม่
อันนี้คือใส่เวลาว่างเป็นประโยชน์ครับพี่น้อง เออเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเด้อ นี่คืออาณาจักรนะคะพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาจอดอยู่ด้านหลังนะคะ โอ้นี่น่าสั่งพิซซ่าเลยเหรอ
นี่ค่ะร้อยยี่สิบบาท จะอร่อย
ใส่อะไร
จะอร่อยเหมือนเหมือนตัวอย่างไหม
ไป ไปดูกันค่ะ
จะอร่อยเหมือนที่เคยกินไหมเอง
มันยังขึ้นหนาบูดเลยสวัสดีค่ะ
ปิงปิงหน่อยครับผม
ใครก่อน
ปิงปิงหน่อยครับ
ปิงปิง เนี่ยก่อน
ปิงปิงหน่อยครับ
บิงบิง
ปิงปิง
อุ้ย
ปิงปิงครับ
เอา
ผู้ผู้ถามว่ากันอย่างแล้วฟัง
หน่อย
หน่อยตรงใด
อันนี้เพิ่นนั่นทายาทเพิ่นดาตัวครับ
อีหยังหน่อยเสือหน่อยแมันวะ โอ้ลิ้นปิง
เพราะมันลิ้นหุย
โอ้อันนั้นลิ้นหุยวันนั้นนั่งเคี่ยวหมากอยู่หั่น
ลิ้นหุยสวัสดีครับ
อันนี้ย่ายังนี่
อันนี้ตลกผู้หน้าตากับบีเอสดีพีย้อปากครับพี่น้องสวัสดีครับ เอาน้องหลาน
ครับสวัสดีครับ ผมแจ็คกี้จีจอปากเงื่อน
เอา ผัวกับเมียบ่
ไว้พอนี่ครับผมพี่กับน้องครับพี่น้อง
โอ้นึกว่าว่า
เขาตั้งให้ผู้ผมคู่หูคู่เฮียนครับ
โอ้นึกว่าว่าผัวกับเมียคือ อันเดียวกันตัวนี้ เอาแล้วเหรอบ่ โอ้
สวัสดีค่ะ
แต่ละคนค่ะ
ค่ะตลกสาวว่ามาปากมักเว้าค่ะกบน้อยค่ะบ่ค่อยปากค่อยเว้าน้ำมูดอกนั่งเงียบมิดซีรียุ่ง
เพราะแม่นกบเถ่าติ
มาสวนให้นางเอกเก๋แต่สู
เอากบเถ่าแล้ว
มาหอดแล้วมาตอดงูโหลดเนาะแล้วมาสมมูขึ้นหอดแต่สู
กบหน่อย อันนี้ใครเนี่ย
สวัสดีค่ะขนส่งค่ะ
โอ้คนตรงนี่เป็นอ่าสมาชิกเก่าที่เคยอยู่วงเนาะ
ค่ะ เคยเป็นสมาชิกเก่าวงสาวน้อย
โอ้ก็เลยออกไปทำธุรกิจส่วนตัว
แม่นค่ะแม่นบัดนี้ก็เลยคืออยากกลับมา
ธุรกิจส่วนตัวไป
เป็นผัวทิมบ่
บอลาค่ะ
ขายถุงในมือสอง
โอ้ใครส่งในมือสองเจ๋งก็เลยก็เลยมารับมือเก่า
แมนแมนแมนเป็นแน่นอน
อืมอันนี้ไผนี่ค่ะอันนี้ แอดมินสาวนะคะกำลังเขียนคิว
ได้เก
เพื่อหยังสันเดชเรานี่สิมาเขียนคิวหยังหนู ฉันว่าก็เธอจะเขียนคิวแล้ว หมอลำก็คือสิเลิกแล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวไปจะแกงคอย
เพื่ออีหยังนี่แต่งหน้าไปหยังสันเดชถาม เออ
น่าช่วยพี่โมด้วยนะ
นี่น่า
เอาก็ถ่ายไลฟ์สด
เออก็ถ่ายไลฟ์สดแล้วเธอจะมาอายทำไมน่ะไม่งั้นจะว่าสดเหรอ เหรอ อืม
มาเด้อมาหาแกงมาเด้อ เอฟ ซี บ้านเกสุภาตานะคะ มาหาซื้อเด้อมาหาซื้อเด้อบัตร
สองเที่ยงมานี่ไอ้กบ
เอา
ยิ้มใส่สอง
นี่เบิ่งวิธีเขียนคิวเธอแหมสิเป็น
เสียงสามคุณแม่ ว่าไปทางไหน
ได้เก วันนี้กินอะไรเนอร์มันจะ
โอ้ยคำแล้วจะมากรีดหยัง
ช่องไหนเป็นช่องไหนเป็นช่องไหน
แสบบอนี่นะ
แซ่บ
บอกเล่า
แซ่บ
แสบจ้า อันนี้คือ
สวัสดีค่ะน้องน้ำค่ะ
น้องน้ำค่ะ
ไม่ได้ซื้อบ
นค่ะหนูบนนะคะ
เกียร์
อันนั้นหนูยังนั่นหนูซิ่งบ่
ค่ะ
อันนี้หนูยังค่ะ
หนู
เอาสิเบิ้งซองไหนก่อนมานี่
เดี๋ยว พี่น้องซ่องตามกัน
โอ้ยจับจะเบิ้งซองไหนดอกเนาะเบิ้งเอา
เกสุปตามาแล้ว
พูดเดี๋ยวโอ้
น้องนีน่าก็มาแล้วครับนี่
ขึ้นเข้ามาบ่ออกเลยหลายคน
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อน
นี่พี่น้องนี่แหละค่ะทีมงานค่ะทีมงานอยู่แบบพี่แบบน้องจ้าอยู่แบบพี่แบบน้อง
อยู่แบบ
จังสี่แบบครอบครัวค่ะครอบครัวน้องใหม่ค่ะเพชรลำเพื่อนฝากด้วยนะคะฝากช่องนางเอกเกสสุภัตตาน้ำค่ะผู้ติดตามแล้วขอมาติดตามอีกค่ะซอยซื้อบัตรผู้ละใบละเบอร์
เออมืออื่นแล้วเนาะมืออื่น
มืออื่นแล้วพี่น้องตอนนี้ยังท่านฟ้าวซื้อค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อนี้แอดมินเขาเสียงทำงานหนักที่พี่น้องฮอดมื้ออื่นนี่
เขียนคิวไว้ตั้งแต่ตอนนี้ละแอดมินนะมึงดู
ตอนนี้เริ่มเขียนคิวมาแต่ได้ขางเดียวยากจักยากหยังเทิงเอาพี่น้องเข้ากลุ่มค่ะพี่น้องเทิงสุเนลสิแล้วบ่บูคิวมื้อนี้
บ่ไม่ยังจะได้วิดปากเขียนคิวนี่
ตาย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 ไปนี้
เอาเฮ็ดได้แล้วตาเขียนคิวนี่เอาเงือจุเด
เอาความสามารถพิเศษ
บอกให้ผู้ใดเฮ็ดได้พี่น้องนี่ไม่ผู้ใดเฮ็ดได้พี่น้องนี่รับตาเขียนคิว
นะคะตอนนี้เพิ่นกับประชุมแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิพามาหาน้องนี่นาน้องนี่นากินก่อนเด้อนี่นา ทบเฝ้านะ
กายเมื่อยบ่ไหวกะสร้างใจสู้
เอาจักรทายจากของจะได้มากกว่าจะจับ
บ่ฉันทายฉันหลายแล้วฉันอยากเห็นอันแอดมินฉันเนี่ย
ยายจะนั่งตามแม่คอยด้วย
นั่งนี่ละทรง
นั่งตันบ่ได้ดิ
แต่นั่นอีกที่จะบ่ได้จะเพิ่นเป็นมาสิมันของใจของไอ้ฟูของพระเอกเบียร์มาอีกบัดเอามา
เอา
มามาให้ครบไม่ครบ
ยายมือนี่เป็นมือออกกล้องเด้
ลายค่ะแต่ว่าเป็นช่องไปตอนนี้คือโทรศัพท์สองเคียงกับเบิ้งบ่ทัวพี่น้องผมจะว่าเคียงหนึ่งห้างแบดเบิดแล้วนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกินน้ำหลายขวดเลย
อันนี้ละแค่น้ำเพราะว่าจักสิผู้ใดสิเว้าน้ำผู้ใด
อันนี้ทีมยังนี่
จ้ะ
ทีมตลกกันค่ะ
ทีมตลกผีต่อปากค่ะเอ็ดดี้ผีต่อปากจ้าตลกบ่มาปากมาเว้าของเว้ามันก็ได้เศร้าตะเตียนขึ้นเท่าเดียวนี้
อันผู้ใดเนี่ยนี่รายงานตัวนี้เด้อ
ไปปิยมินเพชรลำเพลินครับ
ครับผมศักดิ์ชัยเพชรลำเพลินครับ
อ๋อเป็นตลกบ่
บ่ครับ
เอาเพิ่นคือมานั่งน้ำเพิ่น
นั่งเลยนะครับ
แกมเนี่ยว่าอยู่แบบพี่แบบน้องเฮาอยู่
อยู่อยู่กันแบบครอบครัวไหมเอ่ย
ไม่ใช่อันนี้ในแนวของไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับเบียร์ครับ ลูกบอลอผมเลยครับ แต่ว่าขั้วยุวันกินน้ำเอชิวเด้
โอ้เขาอยู่ว่ากินเขาอยู่ว่ากินเบียร์เนาะเขาอยู่เขาอยู่วันว่ากินเบียร์
อยู่นี่กินหยังอยู่นี่กินหยัง
เขาอยู่วันกินเบียร์ปฏิว่าเด้โอ้ยเขาอยู่ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจังมาพอกันอีกนะคะ เดี๋ยวทานนี่นากินพิซซ่าเลี้ยวก่อนจังมาพอกันนะคะ
เบียร์อยู่บ้านข่อยบ้านไม่เยียน
พากันไปใส่นี่
ตอนนี้คือพักเบรกประชุมค่ะ
ฮะ
ไปยิว